คริปโตเอาไว้ฟอกเงิน จริงเหรอ ก็จริง เดี๋ยว ทัวร์อย่าเพิ่งมาลงประธานเหมียว ต้องบอกก่อนว่าไอการฟอกเงินหรือเปลี่ยนเงินผิดกฎหมายให้เป็นเงินสะอาดเนี่ยมันจะมีอยู่ 3 ขั้นตอนนั่นก็คือ การยักย้ายเงิน การปกปิดร่องรอย แล้วก็การเอาเงินกลับเข้าสู่ระบบ ซึ่งตรงนี้คริปโตมันไม่สามารถทำให้จบทุกอย่างได้ในตัวเอง มันก็แค่เป็นส่วนหนึ่งในสินทรัพย์ที่สามารถเคลื่อนย้ายเงินมูลค่าสูงได้ง่ายขึ้น เช่น เราสามารถถือ wallet อันเท่าแฟลชไดรฟ์หรือจริงๆ ไม่ต้องมี wallet แค่จำ seed 12 คำไว้ในหัวให้ได้ก็ไปกู้คืนจากกระเป๋าได้ทุกที่ ด้วยความที่มันเคลื่อนย้ายง่าย แต่การถ่ายโอนเงินไปมาถ้าเป็น decentralized อย่าง Bitcoin ถึงเราไม่รู้ว่าเจ้าของกระเป๋าเป็นใครแต่มันก็จะมีร่องรอยการถ่ายโอนเงินไป หรือถ้าไปใช้พวก USDT หรือผ่านกระดานซื้อขายที่ต้องยืนยันตัวตน อันนั้นยิ่งตามได้เลย และสุดท้ายการจะเอาเงินมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน มันก็ต้องกลับมาที่ระบบการเงินปกติอยู่ดี ที่มีการสำรวจว่าธุรกิจที่ถูกเอามาใช้ฟอกเงินมากที่สุดก็คือ 1. อสังหา 2. คาสิโน และ 3. ของหรูหราต่างๆ ซึ่งมันล้วนเหมือนกันคือเป็นสิ่งที่มีมูลค่าสูง และมีเงินสดหมุนเวียนเยอะ เลยไม่แปลกว่าการฟอกเงินส่วนใหญ่จะทำด้วยเงินสด เพราะงั้นคริปโตมันก็เป็นแค่อีกเครื่องมืออันนึงเท่านั้นอยู่ที่ว่าคนที่ใช้จะเอามันไปทำอะไร